เดี๋ยว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพบกับช่อง Nut Subheyo กันอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกแตงโมกันนะคะว่าแตงโมแบบไหนเนี่ยจะดีหรือว่าไม่ดี เดี๋ยววันนี้เราก็จะใช้สถานที่ที่เดิมก็คือร้านแม่ของเรานั่นเองวันนี้เราก็ขายแตงโมกับสับปะรดถ้าใครแวะผ่านไปผ่านมาแถวช่างนอกบริเวณซอยสิบแปด ก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะเราจะพากันไปดูเลยว่า เลือกแตงโมแบบไหนถึงจะดีไปดูกันเลย นะ อยากจะสอบถามค่ะว่าการเลือกแตงที่ดีเนี่ยมันมันแตกต่างกันยังไงคะแตงที่ดีหรือไม่ดี
อ๋อ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ คน คนซื้อนะว่าเขาต้องการที่จะกินเนื้อแบบไหนนะคะ อย่างเช่นบางคนจะชอบแบบหวานกรอบ ก็ต้องเลือกแบบ เด้งๆเลยค่ะ เสียง โป้งโป้งสู้มือ เด้งๆ เวลาเราเคาะนี่มันจะ มันจะสะท้อนมือขึ้นมา นี่แปลว่าเนี่ยเนื้อเด้งกรอบข้างใน ดูขั้ว อย่างนี้ เออ ขั้วเก่าแล้วค้างคืนแล้วนี่ จะแดงแล้วก็จะหวาน
แล้วถ้าแตงที่ไม่ดีนี่จะเป็นแบบไหนคะ
อันนี้ อันนี้คือแตง เสียง คือมันจะสุกเกินไปหรือว่าไส้จะล้มแล้ว เวลาเรา เวลาเราเคาะเนี่ย เสียงมัน มันจะปุ๊บปุ๊บลงไปอ่ะ เหมือนจะมีอากาศอยู่ข้างใน มันจะไม่เด้ง แล้วเหมือนเปลือกจะหนาด้วยลูกเนี้ย เนี่ย ฟังดูเสียงแล้ว ดูขั้ว ดูตูด ดูลักษณะ
นี้ขั้วหักไปเลยนะคะ อันนี้เป็นแตงโมพันธุ์อะไรคะ
แตงโมอันนี้เขาเรียกตอร์ปิโดจ้ะ ตอร์ปิโดนี่เปลือก เปลือกมันจะหนาหน่อย แต่ว่ามันจะหวาน หวานกรอบดี
แล้วถ้าแบบแตงโมแบบนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรคะเนี่ย
อายุการ อันนี้กินนารี กินนารีนี่ก็บาง บาง บางส่วนก็จะเปลือกบาง อย่างเงี้ย จะเปลือกบาง แต่อันนี้มันเป็นแตงเก่า
แล้วรสชาติมันต่างกันกับตอร์ปิโดยังไงคะ
ตอร์ปิโดจะหวานกว่าจ้ะ หวานแล้วก็กรอบกว่าตอร์ปิโด จะหวานกว่ากินนารี
แล้วแต่คนจะนิยมกินใช่ไหมคะ
อืมใช่ใช่ ส่วนมากถ้าคนต้องการความหวานความกรอบก็ต้องตอร์ปิโด
แล้วขั้นตอนนี้เราก็จะผ่าให้ดูนะคะว่าทั้งสองลูกเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงระหว่างลูกที่หนึ่งกับลูกที่สอง ลูกนี้จะเป็นลูกแบบไหนคะ
เสียงเด้งๆแน่น
ลูกนี้จะเป็นลูกที่แน่นใช่ไหมคะ
ๆอ่า ลูกแน่นๆ เนื้อจะแน่น
อ่ะเดี๋ยวเราจะผ่า